มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
ช่วยเหลือทุกเรื่องราว
ช่วยเหลือทุกเรื่องราว
และโปรดคุ้มครองข้าพ
และโปรดคุ้มครองข้าพเจ้า
ทุกคนในครอบครัว
ทุกคนในครอบครัว
มีสุขภาพ
มีสุขภาพพลานามัย
แข็งแรงสมบูรณ์
ดีแข็งแรงสมบูรณ์
ปราศจากทุกภัย
ปราศจากทุกภัย
ไข้เจ็บ
ไข้เจ็บ
และบาปเคราะห์ทั้งปวง
และบาปเคราะห์ทั้งปวงเทอด สาธุ
ลูกค้าเข้ามาเยอะๆ ใครผ่านใครเห็นใครเห็นใครแวะใครแวะ ใครก็เข้ามาอุดหนุน ขอให้ลูกค้าทุกคนเข้ามาแล้ว มีจิตเมตตาและเอ็นดูนะ ขอให้ขายดีๆ เฮงๆเฮงปังปังปังรวยรวยรวยสาธุได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่กี่ดอกอ่ะ ห้าดอก อันนี้กี่ดอกอ่ะ ขอเจนนู่นกี่ดอก
ตรุษจีน เสียซิง ศาสตร์จีน ลูกจะอะไรนะ
ถวายซาแซจบ
ลูกจะถวายซาแซให้เจ้าที่
เพราะโดยปกติทั่วไปจะถวายผลไม้ ดอกไม้
อ๋อ
ธูปเทียน
อ่า
น้ำชา
อืม โอเคได้